สวัสดีจ้า ยายจันทร์ สีโกสุมมาแล้ว มื้อนี้ก็มาพร้อมกับงานแบบ เป็นแบบกระเป๋า สะพายข้างใบน้อยๆ มีฝาปิดพร้อม ฝาปิด ลายกระเป๋ากะสิมีลายปนๆ นิดๆ หน่อยๆ ลายนี้ยายบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่ง ยังบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่ง ยายสิเฮ็ดให้เบิ่งลายนี้ ก็สิเป็นลายขอบข้างล่างนิดๆ น่ะนะ บ่ได้เป็นใบใหญ่ ยายเฮ็ดใบน้อยๆ ใบประมาณนี้ ยายเฮ็ดลายนี้ให้เบิ่ง ยายเฮ็ดใกล้สิแล้วแล้วล่ะ นี่สิเป็นเชือก 2 มิล เชือก 2 มิล แล้วก็สิเป็นไอ้ออกน้ำตาลทองนะ แต่มันถืกไฟแล้วมันก็สิเป็นอีกคนละสีนะ มันสิออกน้ำตาลทองๆ เริ่มเลย ใส่สองเซตเต็มๆ ข้างใดก่อนก็ได้ ไขว้ขึ้นมา ฝนก็ตกเด้อเดี๋ยวนี้ <laughs> ได้เสียงฝนถืกหลังคาปกเป๊กปกเป๊ก <laughs> เสียงฝน ฝนกำลังตก เป็นไอ้ใบบัวซ้อนกัน ใบบัวบก ฝนเม็ดใหญ่ ตกบ่หลาย ตกบ่โดน ตกเนี่ยมาปะปาย แต่ว่ามันเป็นเม็ดใหญ่ ถืกหลังคาเมทัลชีทมันก็สิดังแฮงแหน่ หน้าบ้านยายใส่เป็นหลังคาเมทัลชีท ใส่ ตรงกลางเต็มเซต ข้างๆ สองอัน แบ่งครึ่งกัน สิแม่นใบบัว ใบบัวบกนั่นแหม จักสิว่าใบบัว จักสิว่าหัวใจ จักสิว่าหยัง เบิ่งบ่ออก บอกบ่ถูก <laughs> ซ่อยกันตั้งเอาชื่อมันน่ะ ยายก็เฮ็ด คิดเฮ็ดไป แต่ยายก็คิดชื่อบ่ได้ สิว่าหัวใจก็ได้ <laughs> ลายหัวใจก็ได้ ยายบ่เฮ็ดใบใหญ่อะนะ เฮ็ดใบน้อยๆ สะพายข้างน้อยๆ มันจั่งขายง่าย คันเฮ็ดใบใหญ่ขายแพง คนก็ติโน่นตินี่ ใหญ่โพด แพงโพดอยู่หั่น จักสิว่าจั่งใด โอ้ มาแฮงแล้ว อันนี้ยายก็ปิดก้นไปมุมหนึ่งแล้ว ปิดไปมุมหนึ่งแล้ว ปิดก้น แบบง่ายๆ ก็สิเป็นลายแบบนี้ ปิดแล้วก็สิได้ลายแบบนี้ ยายสิเฮ็ดลายนี้ทุกอันเลย ปิดลายนี้ทุกอัน อันนี้ก็หัวแต่แล้ว ก็ส่วนมากสิเฮ็ดใบน้อยๆ แบบนี้ล่ะ อันนี้ยายก็บ่ได้เฮ็ดคลิปให้เบิ่ง เดี๋ยวจั่งเฮ็ดคลิปหน้า คลิปหน้าเดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่ง ฝนมันตกแฮงแล้ว คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ เข้ามาเบิ่งของยายแล้วก็ซอยกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า